สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านที่ติดตามชมช่อง Mama Style by พจมานสว่างในอารมณ์นะคะ Good morning everyone. How are you today? สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปาย สุผู้สุคนนะคะเด้อ ฝั่งอีสานบ้านเฮานะคะเนาะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวใต้ทุกท่านนะคะ <laughs> วันนี้พจมาน จะมาแนะนำ อีหยังดีล่ะคะเว้าโดนบ่ได้แล้ว <laughs> มื้อนี้เด้อค่ะเด้อมื้อนี้พจมานก็ไปตลาดมา แล้วก็เห็นอันหนึ่งที่มีความสำคัญเนาะพืชผักบ้านเฮาเนาะ มันก็คือแอนแอนแอน นี่ค่ะ lemongrass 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 ภาษาอังกฤษยังไงโต <laughs> มันก็คือตะไคร้นะคะตะไคร้ ตะไคร้ภาษาไทยภาษาภาคกลางนะคะก็คือตะไคร้นะคะ แต่ถ้าเป็นภาษาอีสานนะคะเด้อเพิ่นก็สิเอิ้นอิหยังล่ะคะ หัวสิงไค <laughs> แม่นบ่ค่ะหัวสิงไคหัวสิงไคบ้านเราตะไคร้นะคะตะไคร้ แม้ ขอประทานโทษนะคะอีสานบ้านเราเนาะ คือว่าพจมานน่ะ บางคำพจมานก็จำบ่ได้เด้อค่ะเด้อเพราะว่า พจมานจากบ้านไปไกลไปนานแล้วค่ะ30 ปีแล้วค่ะเกือบ30 ปีครึ่งหนึ่งของอายุแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะบางอย่างพจมานอาจสิบอกบ่ถูกเนาะภาษาอีสานนะคะเนาะ เพราะว่า ออกไปใหม่ๆพจมานบ่ได้เว้าภาษาอีสานเลยนะคะเนาะแต่ว่ามาระยะหลังนี่ได้เว้าดูแล้ว <laughs> เริ่มซึมซับแล้วค่ะแต่ว่าก็ยังบางอย่างพจมานอาจสิแปลบ่ถูกเนาะ ต้องขออภัยนะคะอันนี้คือ lemongrass นะคะ lemongrass นะคะก็คือตะไคร้เด้อค่ะเด้อ บัดนี้สิมาเว้าประโยชน์นะคะเด้อประโยชน์ของตะไคร้เอาเจ้าสิมาเว้าเฮ็ดอิหยังพจมานไผก็กินซุมื้อแม่นอยู่ค่ะ ตะไคร้นี่เราก็เฮ็ดกินซุมื้อเฮ็ดกับข้าวได้เบิดทุกอย่างนะคะต้มยำทำแกงเด้อค่ะเด้อแล้วก็ หั่นแล้วตากแดดแล้วมา ต้มเป็นน้ำชาก็ได้นะคะ ต้องผสมนะคะต้องผสมกับ ใบเตยจะดีนะคะต้มผสมกับใบเตยเนาะจริงๆมีคุณค่าทางอาหารเยอะแยะนะคะแต่พจมานจะไม่สาธยายเนาะเพราะพจมานไม่ใช่หมอนะคะ แล้วก็ ในทางการแพทย์เขาก็เอาไปเป็นส่วนผสมหลายๆอย่างอยู่นะคะ ตะไคร้นะคะมีประโยชน์หลายอย่าง แล้วก็ ไม่ใช่ว่ากินแล้ว รักษาโน่นรักษานี่ได้นะคะ ก็ มีประโยชน์อีกหลายๆอย่างก็คือ เอามาสกัดเป็นน้ำมันนะคะ น้ำมัน oil อะไรเงี้ย oil นะคะ oil สำหรับ massage ก็ได้นะคะ ก็คือสำหรับนวดก็ได้เลยค่ะเด้อสกัดก็เป็น lemongrass oil นะคะสำหรับที่ มันก็จะรู้สึกว่ากลิ่นมันหอมสดชื่นอะนะคะ แล้วก็ คือสำหรับ คนที่ ส่วนมากเป็นฝรั่งอะนะคะที่ชอบนวดเนาะนวดอโรมานะคะ ก็ จะใช้ ตะไคร้นะคะ ที่เขาสกัดนะสกัดจากตะไคร้ โดยตรงหรือจะเอากลิ่นตะไคร้อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ มีเยอะแยะนะคะเนาะในศัพท์ในทางการ นวดนะคะ ก็มาจากตะไคร้ก็มีเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือมาจากตะไคร้อีกอย่างหนึ่งก็คือ กันยุงค่ะกันยุงตะไคร้เนี่ยบ่มักยุงนะคะเอ้ยยุงบ่มักตะไคร้นะ <laughs> ยุงเขาไม่ชอบตะไคร้นะคะ แต่ว่าตะไคร้บ้านเราเนี่ยมันก็มีหลายพันธุ์อยู่เนาะแต่ว่าพจมานจะไม่สาธยายนะคะ เพราะว่า มันก็ไม่ได้เป็นประโยชน์ คือพจมานจะเอาเนื้อที่ว่าเป็นประโยชน์กับบ้านเราเนาะก็มันมีตะไคร้หอมด้วยนะคะ ตะไคร้หอมเนี่ยสำหรับมาสกัดนวดนะคะ เป็นน้ำมันนวดเนาะแล้วก็ ป้องกันยุงนะคะไอตัวนี้เป็นตะไคร้กินนะคะ ตะไคร้กิน ตะไคร้กินเนี่ยคือเอามาต้มยำทำแกงเอามายำอะไรได้หมดนะคะ คือ เป็นอาหารกินอะเนาะอันนี้คือเป็นอาหารกินนะคะ แต่ถ้าเป็นตะไคร้หอมที่เขาจะมาสกัดเป็นน้ำมันก็จะใบเขาจะยาวกว่านี้นะคะ ต้นเขาจะยาวกว่านี้เนาะ จะใหญ่กว่านี้หน่อยนึง เป็นเงาอะค่ะเขาเรียกเป็นเงาเนาะปลูกออกมาก็เป็นเงาเนาะ ถ้าใครว่างๆนะคะตะไคร้ก็ เยอะแยะนะคะ ไม่ได้แพงเนาะราคาไม่แพง อันนี้พจมานซื้อมา10 บาทนะคะ10 บาทได้กับมื้อหนึ่งค่ะ สดๆเลยนะคะ เดี๋ยวพจมานจะทำคลิปต่อไปนะว่า เอามาหั่นแล้วตากแดดแล้วทำเป็นน้ำชาเนี่ยมันสิหอมแซ่บส่ำใด <laughs> คือทุกวันนี้นะคะ ถ้าพูดถึงว่า แนะนำให้กินสมุนไพรบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือป้องกันไอ้โน่นและนี่นะคะ ก็อยากจะแนะนำนะคะ แต่ว่า ต้องเป็นสมุนไพรที่ว่าเราปลูกเองนะคะ แต่ถ้าเราไปซื้อเนี่ยพจมานคิดว่าเขาอยากจะขายเขาก็ต้องเร่งเนาะเขาก็ต้องใส่ยานะคะ เขาก็ต้องใส่ยาโน่นยานี่เพื่อที่จะเร่งใช่ไหมคะเพื่อที่จะเร่งเพื่อที่จะเอามาขาย เพราะฉะนั้นปลูกเองดีกว่าค่ะ ถ้าใครมีที่มีทางนะคะ มีบ้าน คือก็ไม่ต้องใหญ่ต้องกว้างนะคะ เหมือนพจมานอยู่นี่ก็พจมานก็ใส่กระถางนะคะ ปลูกใส่กระถางเนาะ มีอะไรก็ปลูกอ่ะโยนลงไปเลยแล้วมันก็ออก เพราะว่าเรารดน้ำทุกวันน้ำจากที่ว่าเราล้างโน่นล้างนี่นะคะ เราต้องใช้ให้เป็นประโยชน์เพราะว่าน้ำก็หายากนะคะ ถ้าโลกนี้ขาดน้ำก็เหมือนขาดเธอ <laughs> สิ้นใจในทันทีนะคะ เพราะว่าน้ำเป็นสิ่งส่วนสำคัญ อากาศและน้ำนี่เป็นส่วนสำคัญในชีวิตร่างกายเรานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องประหยัดนะคะ อย่างอากาศเราไม่ต้องประหยัดนะคะ เพราะว่าอากาศเขาลอยอยู่บนฟ้าเนาะ แต่ว่าน้ำเนี่ยมันอยู่บนดินนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ประหยัดกันเนาะ เปิดน้ำแบบทิ้งๆขว้างๆนะคะ วันหนึ่งถ้าเราไม่มีน้ำมันจะอยู่ไงใช่ไหมคะ อีกอย่างก็เหมือนอย่างโควิดมาเนี่ยนะคะ ก็ทำให้ได้รู้อะไรหลายๆอย่างนะคะ ทำให้ชีวิตบางคนเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะคะ บางคนก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังพระบาทอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> อย่างเช่นพจมานค่ะ พจมานจะบอกให้ได้เลยว่า จากหน้ามือเนี่ยนะคะ หน้ามือนะคะ เป็นหลังเลยค่ะ หลังหน้าเป็นหลังเลยนะคะ ก็ ไม่สามารถบอกได้ใช่ไหมคะว่าคนเรานี่ไม่สามารถจะบอกได้นะคะว่า วางแผนชีวิตวางแผนชีวิตนะคะ ว่าอย่างสวยหรูเนี่ย วันหนึ่ง เมื่อมีแบบนี้เหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะคะ เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยใช่ไหมคะ เราไม่สามารถที่จะแบบว่า เดินตามแผนที่วางไว้ได้นะคะ ก็มันก็แต่เราต้องทำใจนะคะ เมื่อถึงเวลาจริงๆเราก็ต้องเป็น คือต้องทำใจให้สบายนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ใช่ว่าโอ๊ยทำไมมันไม่ได้อย่างที่กูหวัง แม่มึงเอ้ยมันคืออะไรยังซี่วะกูหวังยังซี่มันก็ไป <laughs> ไม่ต้องมาคิดขนาดนั้นค่ะ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม <laughs> โอ๊ยคือสิเว้าจั่งซั้นเนาะค่ะนี่เนาะ เว้าเรื่องตะไคร้มันคือไปใหญ่แท้เนาะ <laughs> เอาเว้าให้ม่วนค่ะเว้าให้สนุกอย่าสิไปซีเรียสเด้อค่ะเด้อทุกท่านเนาะทุกท่านนะคะที่ชมรายการของช่อง Mama's Style นะคะ อันนี้เป็นบันเทิงนะคะแล้วก็มีประโยชน์มั่งนะคะไม่ใช่ว่าไร้สาระซะอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าพจมานเนี่ยอายุมากแล้วนะคะจะเป็นแนวออกบันเทิงนะคะสนุกสนุกสนุกเล็กน้อยไม่เครียดนะคะแล้วก็มีบันเทิงแล้วก็ต้องมีสาระด้วยนะคะคือถ้าเป็นอย่างไร้สาระมันก็ดูกระไรอยู่เนาะเพราะว่าเราอายุมากแล้วนะคะ พจมานก็อาจจะไปตกปลาไม่ได้นะคะเพราะว่ามันก็คือค่ะ <laughs> มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะมันก็ไม่ใช่แต่ว่าเอาอะไรที่มันมีประโยชน์มาแนะนำให้กับท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็เอาไปคิดนะคะแล้วก็ลองทำตามดูเนาะสิ่งเล็กๆน้อยๆบางทีก็ ทำแล้วมันมีความสุขนะคะทำแล้วให้สบายใจเราก็ทำเนาะ ไม่ต้องไปซีเรียสว่าโอ๊ยจะมันเว้าอีหยังหลังยายเพิ่นจะมานี่ก็ได้ฮือ ข่อยก็แฮ่งบ่มีเงินเด้งานก็บ่มีข่อยเครียดเครียด <laughs> อุ๊ยเครียดทุกคนล่ะจ้า ทุกคนก็มีการเครียดนะคะ เครียดทั้งนั้นใช่ไหมคะ บางคนเครียดเรื่องลูก เรื่องผัว เรื่องเงิน เรื่องหนี้ ทุกอย่างนะคะ เครียดได้หมดถ้าเราจะคิดนะคะ ทุกคนมีปัญหากันหมด แต่เราจะคิดทำไมล่ะคะ เราคิดแต่ว่า เฮ้ย ช่างมันเถอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็สว่างแล้ว คิดแค่นั้น เออ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวสักวันก็ดีเองอะไรอย่างงี้นะคะ แค่นั้นแหละ อย่าไปคิดอะไรมากใช่ไหมคะ ไอ้บักพริกนี่ก็ได้ จะมันบ่อยากอยู่หูเด้ นะคะ ทุกคนนะคะ พจมานก็ไม่มีอะไรนะคะ วันนี้ก็แค่เอา หัวสิงไคนะคะ ตะไคร้ ตะไคร้นะคะ ตะไคร้ ตะไคร้นะคะ หัวไข่ หัวไข่ <laughs> เอาหัวไข่มาให้แลนะคะ หัวไข่ <laughs> หัวตะไคร้นะคะ หัวไข่ หัวไคร้ หัวไคร้ มาให้แลนะคะว่ามีประโยชน์มากมายนะคะ กรุณาปลูกไว้ทุกบ้านนะคะ กอเล็กกอน้อยนะคะ กระถางเล็กกระถางน้อยปลูกไว้เถอะค่ะ มีประโยชน์เนาะ เอาไว้กิน หอมชื่นใจด้วยนะคะ เอามาต้มยำนะคะ เอามายำก็ได้เนาะ แม้แต่ทางการแพทย์เขาก็เอาไปผสมเป็นยานะคะ รักษาหลายอย่างอยู่เนาะ แต่พจมานไม่ใช่หมอ พจมานเป็นหมอนวด <chuckles> พจมานก็เลยไม่แนะนำว่าเป็นโรคโน้นโรคนี้ไม่บอกนะคะ มันผิดจรรยาบรรณของแพทย์เขาเนาะ เอาเป็นว่าทุกอย่างดีนะคะ ทุกอย่างดีก็ลองเอามาปลูกนะคะ อย่างน้องๆที่อยู่ต่างประเทศ ตอนนี้หิมะเริ่มละลายแล้วใช่ไหมคะ อากาศเริ่มดีก็เอามาปลูกนะคะ เห็นน้องบางบ้านก็เอามาปลูกกันอยู่นะคะ มีปลูก พืชผักสวนครัวเยอะแยะน่ารักน่ารักกันทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าก็ไม่เอ่ยชื่อนะคะ แต่ว่า จำไว้ในหัวใจ <laughs> จำได้อยู่ จำได้อยู่ บางบ้านเขาปลูกเป็นสวนน่ารักนะคะ แล้วก็ดูมีความสุขนะคะ ทุกคนนะคะ เอามาทำกินทำยำกันได้หมดเนาะ ต้มยำทำแกงได้หมด หรือว่าจะทำเป็นน้ำชานะคะ คลิปต่อไปพจมานจะมาหั่นแล้วก็เอาไปตากแดดนะคะ เป็นน้ำชาต่อไปเนาะ เพราะว่าพจมานก็ชอบกินดื่มชาตอนเช้านะคะ กาแฟมั่งชามั่งนะคะ ทุกเช้าเนาะ เพื่อสุขภาพ ที่ดีของร่างกายจริงไหมคะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วท่านผู้ชม เพราะว่า <laughs> พูดมากมันก็ยาวจริงไหมคะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกท่านเนาะ ดูแลสุขภาพนะคะ take care ทุกคนนะคะ take care สุขภาพของตัวเองนะคะ แล้วก็อย่ากาดตกนะคะ อย่าลืมออกจากบ้านนะคะ หรือว่ามีคนมาก็อย่าลืมนะคะ แมสปิดปากนะคะ ปิดให้หมดนะคะ จมูกนะคะ ปิดด้วยจมูกและปากด้วยนะคะ ไม่ใช่ปิดแค่นี้นะคะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าหายใจเนาะ แล้วเจอกันใหม่นะคะทุกคนเนาะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม บ๊ายบาย